ครับ สวัสดีนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ก็มาเบิ่งนะครับชาวไร่ชาวนาของเรานะครับ ที่ได้ตากข้าวไว้นะครับก็ ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ว่าเฮ็ด ยากที่สุดนะครับ เพราะว่าฝนตกลงมานะครับ เพราะว่า ก็เลยสอบถาม เขาเจ้าแล้วนะครับก็บ่ทันได้ ว่า มีนะครับ บางปีกายก็บ่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปีนี้ ฝนตกแห้งนะครับ ฝนตกแห้งใส่ ข้าวนะครับ เพิ่นก็เฮ็ด ลำบากนะครับก็สิได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ชาวบ้านเฮานะครับ ของ บ้านหนองริวหนังนะครับ ตำบลลำหนองแสนอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบ ห้านะครับ เบิ่งนะครับ เขาเจ้าก็ เอาไว้แบบนี้นะครับ ตากไว้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าปีกายก็บ่ได้เฮ็ดลักษณะแบบนี้นะครับก็ปีนี้เป็นปี แรกนะครับ เพิ่นได้พากัน อ่าต้อมข้าวมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็สิ มาตากคือเก่าล่ะครับ มาตากคือเก่า เอาพามามาเบิ่งนะครับ ของเป็นชุมชนของ บ้านหนองริวหนังนะครับ บ้านเฮานะครับ ก็เพิ่นก็เลิก ก่อน นะครับ ผมก็เลยมา ทำข่าวให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อันว่า บ้านหนองริวหนัง ข้าวขึ้นเล้าเบิดไปเนาะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่นก็ตากไว้นะครับ ตากไว้ เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตากไว้ยังบ่ทันได้แล้วนะครับ ของชาวบ้านหนองริวหนัง ตำบลลำหนองแสนอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เพิ่นก็ตากไว้นะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ